ลองไปลองไป
เราจะเห็นว่าตัวละครจะเดินอยู่ แล้วก็จะมีบางอย่างคลุมอยู่ไม่ว่าจะเป็นรั้วเป็นเส้นของรั้วเป็นเส้นของรถไฟฟ้า BTS ที่มันคลุมจนกลายเป็นบล็อกของตัวละคร หรือเส้นทางที่ตัวละครมันเดินสกายวอล์กก็เป็นบล็อกที่เราเห็นว่าเป็นเส้น หรือขนาดที่เห็นชัดสุดก็คือตอนเริ่มต้นของเรื่อง ก็เห็นการแบ่งของตัวรถไฟฟ้ากับพื้นที่ที่ตัวละครก็เป็นบล็อกบล็อกถูกมีเส้นตรงตลอดเรื่องเลยสำหรับเราเรื่องนี้ เราก็รู้สึกว่าการนำเส้นมาใช้อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า มันคือพื้นที่ที่ตัวละครแต่ละตัวต้องเดินตามนั้น สิ่งที่เราเห็นไม่ชัดก็คือ message ที่ต้องการจะสื่อ เรารู้สึกว่า message ที่ต้องการจะสื่อมันไม่ชัดอาจจะเพราะว่ามาจากการที่เราถูกดีไซน์ไว้ว่าตัวละครจะพูดกันหรือเปล่า แต่พอ message ตรงนั้นไม่มาถึงเรา เราก็เลยมองไปที่ภาพแทน ถามว่าตัวภาพเรามองว่าเรื่องนี้โดดเด่นเรื่องการดีไซน์มุมกล้อง แล้วก็การดีไซน์เส้นต่างๆ ให้มันเกิดขึ้นกับตัวละครที่ตัวละครจะนำพาผู้ชมค่อยๆเข้าไปมองเห็นในแต่ละพื้นที่
เปิดเรื่องดีมากสำหรับเราเราเรียกว่ามันคือ establish shot คือเปิดเรื่องแล้วคุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องนี้เปิดเรื่องอนุสาวรีย์และภาพนั้นน่ะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกถึงความเปิดนี่คือกำลังจะเล่าผังเมืองเนาะพื้นที่เนาะอะไรเงี้ย มากสำหรับเราเราชอบเปิดมากเลย exhibit ของเรื่องนี้ดีจริง ๆ เปิดมาแค่อนุสาวรีย์แล้วมีไอตัวดอกเฟื่องฟ้าใดๆอ่ะแล้วเนี่ย Extreme Long Shot ที่เปิดขึ้นมาแล้วเรารู้ว่าจะพูดเรื่องอะไร ทันทีแค่ช็อตแรก อันนี้บอกว่าดีไซน์ช็อตแรก exhibit ดีมาก พอดีจากอันนี้ถัดมา เรื่องราวของมันคือเรื่องของคนสองคนที่มาถ่ายรูปแล้วก็ อาจจะหลงทางหรืออะไรไป เรื่องนี้มี story ของความรู้สึกร่วม อีกเดียวมันเป็นหนังรักแล้วอะ อีกนิดเดียวมันเป็นโรแมนติกคือเราเห็นความเป็นโรแมนติกของหนังเรื่องนี้ แล้ว message ที่คุณกำลังจะพูดคือเรื่องผังเมืองใดๆทำให้ มันหากันจนเจอลองนึกถึงเพลงเพลงนี้ลองเอาเพลงนี้มาใส่เข้าไป แล้วหนังเรื่องนี้มันจะชัดมากเลย story มันแข็งแรงมากคือเราเห็นถึงตัวละครหลักสองตัวในพื้นที่ที่ทำให้คน ทางมาเจอกันแล้วสุดท้ายก็เดินไปด้วยกัน นี่คือ story ดีไซน์ดีมันโรแมนติกมากแล้วไอ้เรื่องสาระสำคัญเรื่องผังเมืองอ่ะมันเป็นส่วนที่คนดูจะ get เรื่องนี้เราว่าเขาดีไซน์อารมณ์ร่วมดีไซน์เหตุการณ์ แล้วมีเส้นเรื่อง อันนี้เราเห็นเส้นเรื่องใดๆเยอะมากคล้ายๆกับเรื่องศิลปะบำบัด อันนั้นก็เล่นกับเส้นเรื่องแต่ว่าอันนั้นก็จะมีความเล่นกับ twist ending ของคุณเล่นกับช่องแมสธรรมดาเลยนี่คือสิ่งที่ เราเรียกว่าเป็นอารมณ์ร่วมที่จะเล่นกับคนดูถ้าดีไซน์ดีกว่านี้หนังเรื่องนี้จะเป็นหนังที่ทุกคนประทับใจมาก ง่ายๆสั้นๆแต่มีเรื่องราวมีอารมณ์ร่วมเนาะ